งานนี้ลง sound check ด้วยตัวเองจ้ะไม่เมาไม่เลิก
วันนี้ใครอยากเห็นเอ็มร้องเพลงขอเสียงหน่อยค่ะ
ไม่อยากเห็น
น้อยจังเลยใครอยากเห็นเอ็มแดกเหล้าขอเสียงหน่อยค่ะ อีนี่อกหักอีกแล้วจริงๆมึงไม่ได้โสดนะกูจะบอกให้อีเสื้อดำเนี่ย
แล้วเขาเป็นอะไร
มึงแค่โพสต์โกรธกับผัวเฉยๆ
สองเรา เยี่ยมมีหนึ่งใจให้ไปตั้ง
แฟนใหม่ของอีแฟนเก่ากูทุกคนนะคะมีประโยคเดียวที่จะมอบให้
คืออะไร
เรียกมันมาแดกเหล้ากับกูหน่อยอีหน้าจืดนั่นน่ะ
มันชอบกัดแต่ปลาย
ไปเลยคะ โอ้โหอีนั่นเต็มปากเต็มคำเลยแล้วบอกกูเรียบร้อยหมามากัดแต่ปลายเลยลูก
คืนนี้เจอเลยเพราะว่างานนี้ลง sound check ด้วยตัวเองจ้ะทำยังไงก็ไม่รู้ฮัลโหล1 2 3ไปก่อนเดี๋ยวคอยดูแบบเต็มรูปแบบคืนนี้ไม่เมาไม่เลิกไม่สนุกให้เอาน้ำราดคนอื่น อันนี้ชื่อร้านว่าฮัมโทนในนครสวรรค์ถ้าสมมติว่าอยากเป็นผับเขาก็มีเยอะแต่ถ้าอยากเป็นร้านชิลๆวิวดีมึงเพราะว่าเห็นไหมดูร้านเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยว insert ร้านให้ดูว่าเป็นยังไงเพราะว่ากลางวันเขาเป็นร้านกาแฟใช่ไหมก็คือก็เปิดเป็นผับดูเป็น joy ๆเป็นกันเองเหมือนมาแดกเหล้ากับเพื่อนแค่นั้นเดี๋ยวคืนนี้ว่าแดกเหล้ากับเพื่อนเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันเลยจ้ะ
เอ็มวิทวัสเด็กๆจ๋าแม่มาแล้ว
จากกันไปก็ไม่แค่นะคะ
สวัสดีครับผม
คนอย่างฉันไม่เคยคิดเศร้าโศกเสียแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่อะไรก็ไม่น่ามันโดกแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาเอาไปพันมา ด่ากูได้ขอแรงๆนะคะแต่กูด่ากลับได้อีลอย ไอ้อย่าละจ้าอย่าละจ้า ไอ้หลุดใจใช่ไหมลูกสวัสดีค่ะ จริงๆอยากจะเปิดด้วยเพลงอื่น
ทำไม
ไม่ถูกกับนักร้องค่ะ วันนี้ใครอยากเห็นเอ็มร้องเพลงขอเสียงหน่อยค่ะ
ไม่อยากเห็น
น้อยจังเลยใครอยากเห็นเอ็มแดกเหล้าขอเสียงหน่อยค่ะ อันนี้เอมนะคะเอมอันนี้คือผัวใหม่ชื่อเอิร์ฟนะคะ
ไม่
ก่อนอื่นที่จะไปยาวๆกันไป
อ่ะ
เราขอฝากเพลงใหม่ของเราด้วยนะคะชื่อเพลงว่าคุยสี่หายแปดแต่เขาชอบไปล้อกันเป็นคุยสี่อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เอา
คุยสี่หายไป คือทำไอเอฟหรือไงเงียบกริบเหมือนหวยดาดไม่รู้ว่าเธอคิดแบบไหน ยังไงกันล่ะค ยังอยากคุยกันอยู่หรือเปล่า เงียบแบบนี้ใจไม่ดีตอบแบบนี้ก็ดียังไงกันล่ะคะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ที่ไม่ตอบเนี่ย คือตายไปแล้วหรือว่าจริงๆแค่ไม่อยากคุย
ไม่แน่ใจจำเนื้อไม่ก็ได้ท่อนนี้มาร้องว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่แล้ว นครสวรรค์ร้องโอเคนะคะเหรอคะแต่กรุงเทพไม่ได้ร้องแบบนี้
ร้องยังไง
โอมนะคะ โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ โอเค รู้หรือเปล่าคนที่เราไม่อยากเจอ มันพูดว่าที่เธอบอกแค่นั้น มันสั้นๆที่ได้ยินมาทุกที พูดยากพูดลำบากตรงไหน ถ้าพูดได้พูดอีกฝั่งหนึ่งก็ดีค่ะ ฉันไม่ได้ฟังฟังมัน ที่นี่เขาไม่ค่อยกินเหล้ากันเหรอคะจะได้วิ่งไปซื้อไวตามิลตรงเซเว่นให้ขอทุกคนยกแก้วขึ้นมาดูหน่อยค่ะ หมดแก้วนะคะหมดแก้วไม่หมดกูลงเวทีจริงๆด้วยวันนี้ หมดขวดนะ ใครไม่มีผัวยกมือเลยค่ะ หมดแก้ว ในนี้มีคนอกหักบ้างไหมคะวันนี้ อีนี่อกหักอีกแล้ว จริงๆมึงไม่ได้โสดนะกูจะบอกให้อีเสื้อดำเนี่ย
แล้วเขาเป็นอะไร
มึงแค่โพสต์โกรธกับผัวเฉยๆโกรธกับผัวปุ๊บโสดโกรธกับผัวปุ๊บโสดเดี๋ยวจะบอกหลายๆคนที่มีผัวแล้วไม่ต้องเสียใจเรายังไม่มีแฟนกันก็ได้นะคะ
ทำไมฮะ
แฟนส่วนแฟนผัวส่วนผัวใช่ไหมคะ
อ๋อแยกกันอยู่
ในร้านกูไม่รู้นะโต๊ะไหนเมาแต่โต๊ะนี้ตอแหลสุดกูบอกแค่นี้แหละ
พูดถึงเรื่องอกหักนี้อกหักเรื่องเล็กแต่ถ้าอกเล็กเนี่ยผมชอบ
เอ้ย อกหักเรื่องเล็กแต่ถ้ามีผัวเล็กเรื่องใหญ่ค่ะ
อย่างนั้นคบกันได้
เอาเทคนิคเล็กๆเวลาเพลงอกหักนักร้องร้องให้เนี่ยไม่ต้องยิ้มไม่ต้องปรบมือนั่งทำหน้าเศร้าๆสักสองเพลงเพลงต่อไปเริ่มทองได้เลยเพราะมันจะตีหนึ่งแล้วมาดนตรีมา อันนี้สำหรับ ผัวยังไม่ลืมแฟนเก่านะคะ เอาเรามาเป็นตัวแทนเขาเฉยๆฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน กลับมาไปหา เรา ไปย้ำคำที่บอก
เธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อย ได้ไหม สองเรา เยี่ยมมีหนึ่งใจให้ไปตั้ง ฝันไปหรือเธอ
เมาเหรอเมา เมาหรือเหงาเอาดีๆเหงาหรือแค่นั้นเอง แล้วก็แค่พูดว่าจะเหงาต้องอะไรล่ะ ใครขอเสียงค่ะ เดี๋ยว มึงก็อะไรเขาเลยเหรอเดี๋ยวขออนุญาต5 นาทีให้นักร้องชายลงไปเช่าแป๊บนึงนะคะ อยากจะบอกว่านะคะแฟนใหม่ของอีแฟนเก่ากูทุกคนนะคะมีประโยคเดียวที่จะมอบให้
คืออะไร
เรียกมันมาแดกเหล้ากับกูหน่อยอีหน้าจืดนั่นน่ะ อยากจะบอกนะสั่งเท่าไหร่ก็สั่งไปเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง แล้วจะบอกว่าแฟนเก่าเนี่ยมันไม่ได้ไปไหน
ไปไหน
มันแค่ย้ายจากหัวใจ ไปอยู่ส้นตีนค่ะ นครสวรรค์น่ารักกับกูเสมอเลย อีต๋องไง นครสวรรค์เขารู้จักมึงกันหมดแล้ว กันตั้งแต่อุทัยไล่ไปจากพิษณุโลกหมดทำไมเขาจะไม่รู้ ไม่รันสคริปต์ไม่เท่าไหร่ดีเจกูก็ไม่เท่าไหร่ หนูใช่ไหมลูก ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครรู้ต้องพูดอะไรคุณเลยชิบหายมันรีบไปตายมันคนไปใครเลยสิ่งดอกจอกฟักก็ชีดอกแต่ you away to innothing มันกับที่บอกกับกูทุกสิ่งกับอีตัวยังฟังอีดอก
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่ามาอ่อนเสียงสอนลูกเราอย่าไปทักเยอะ
พักผ่อนพี่บอกให้น้องที่พักหลานต้นแบบมายาถึงมานักหนึ่งไอ้ร้านอ่ะ เข้าไปในผับจะเป็นสาวสวยๆอ่ะ
จับเลยจับเลยจับเลยเว้ย
เข้าอยู่ในผับเจอผู้ชายหล่อ
จับเลยจับเลยจับเลยเว้ย
ออกไปในผับจะเป็นหน้ามอมอ
จับเลยจับเลยจับเลยเว้ย
หัวอ้าวไหลอ้าวอ้าว หัวไหล
ตูดทุกคน
หัวไหล เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ผมบอกว่าไม่มี อ้าวพี่มีเมียพี่ลงมาอ้าวนี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ลงมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่
ตายแล้ว เจอดีเจหน่อยปะคะ ดีเจมาหน่อยมา
เราลงไปขุดกันดีกว่า
เดี๋ยวลงไปเจอกูข้างล่างเลย
มา ใครคิดว่าแน่มาเจอกันหน่อยดิ
เชื่อ
DJ Playboy. DJ Playboy.
เชื่อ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  นครสวรรค์คำเดียวเลยนะแกทำให้ฉันดูแย่จังเลย เมื่อกี้ดีเจไปแล้วเราจะมีให้ครบเลยทั้งเศร้า 90 ทั้งสนุกและดีเจเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ เอามาต่อกันยาวๆค่ะเมื่อ ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเอาให้ใจเลิงลา
เอาอะไร
จูบกันบ้างละเป็นเอาเวลา
โอ้ย เรื่องนี้
อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
ไม่เคยสวย
เชี่ย เอาใจ
เลย
แม่
ยังไงฮะ
ผู้ชายนครสวรรค์เนี่ย
ทำไม
มันเสร็จเร็วจัง แหม ผู้ชายนครสวรรค์เนี่ย
ทำไม
มันเล็กจัง
ไว้ บอกใครก็เชื่อว่าแม่บุญมีอายุมากแล้ว30ยังแจ๋วเอาแจ๋วเพชรได้ มันชอบกันแต่ปลาย
ไปเลยคะ
เมื่อกี้
โอ้โหอีนั่นเต็มปากเต็มคำเลยแล้วบอกคุณเรียบร้อยหมามันกัดแต่ไปเลยลูก ไปเลยนะลูก ไปเลยนะ ไป ที่อมเข้าไปแล้วเค็มๆมานะ
เฮ้ย โอ้ยไม่ได้
ไปเดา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 
เดียวใจไปยกมาบ้านไม่สงสารคนนึกสว่างเลยเนาะ
มึงเอาจริงๆนะตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ย นครสวรรค์เนี่ยจอยสุดๆ2 ทุ่มทำเป็นนั่งเรียบร้อย3 ทุ่มทำเป็นสั่งกับข้าว4 ทุ่มทำเป็นเล่นโทรศัพท์พอวงขึ้นปุ๊บเดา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 เราเต้นแรงขนาดเนี้ยไม่ได้หรอกลูก ความตอแหลอยู่กับเราไม่นานแต่ความอยู่กับเราตลอดไปค่ะ วันนี้นะคะวันเกิดน้องสองนะคะเป็นแดนเซอร์ของเราเองวันนี้มีใครเกิดวันนี้ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเราขอให้น้องนะคะสวยๆรวยๆได้แต่ใหญ่ๆ แต่ถ้าวันนี้ถ้าเป็นน้องผู้ชาย ขอให้หล่อๆคุยรวยๆแล้วก็ ถูกต้องค่ะ Happy
Happy birthday to you. ทำโทนไว้